สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่อง Lucy Gen Zaab ค่ะ วันนี้ลูซี่ก็พาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคนลูซี่จะพาทุกคนมาเที่ยววัดที่อยู่บนเกาะกลางแม่น้ำนะคะ วัดนี้ต้องขึ้นเรือข้ามไปเท่านั้นนะคะ ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลูซี่ก็พาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดพุทธพรหมยาน จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทุกคนที่นี่มีวิหารแก้วที่สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน ที่วัดนี้ก็จะมีงานมหากฐินล้านกองล้านดวงใจล้านความดีเพื่อพระพุทธศาสนาปีที่แปดของวัดพุทธพรหมยานนะคะ ทุกคนวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ ทุกคนก็คือวันนี้วันที่ลูซี่ลงคลิปนี่เองนะคะ ทุกคน แต่ว่าลูซี่ไปเที่ยวก่อนวันที่จะมีกฐินนะคะ ไปทำบุญมาก่อนวันที่สองพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำบุญก็ ไปทำบุญได้นะคะ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนเนาะเป็นวันที่มีงานมหากฐินล้านกองของวัดพุทธพรหมยานนะคะ ทุกคนลูซี่ก็จะพาทุกคนเข้ามาดูในวัดจ้านี่วิหารแก้ว สวยงามมากพระอุโบสถแก้วเนาะดูสิมีประดับด้วยแก้ว เงินและก็ทองเนาะ ว้าวสวยมากเลย นี่ มีเทวดาด้วยสวยงามจริงๆเลยค่ะทุกคน พระอุโบสถแก้วตั้งเด่นตระหง่านสวยงามอลังการประดับด้วยกระจกทั้งหลังส่องประกายวิบวับสวยงามยามต้องแสงแดดรอบๆกำแพงประดับด้วยพญานาคสีขาวทองที่มีลักษณะเลื้อยพาดรอบกำแพงวิหารแก้วด้านในก็ประดับกระจกอย่างวิจิตรสวยงามทั้งฝาผนังและเสาทุกต้นซึ่งภายในประดิษฐานพระวิสุทธิเทพสมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพานสูงสิบเอ็ดเมตรและยังมีพวงมาลัยประดิษฐ์ไว้ให้ผู้เข้ามาเที่ยวชมได้นำไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยไม่มีการจุดธูปเทียน วัดพุทธพรหมยานตั้งอยู่บนเกาะรัดเกาะเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรามีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อหกปีที่แล้วพระประหลัดเอกลักษณ์ปัญญาคโมเจ้าอาวาสคนปัจจุบันของวัดพุทธพรหมยานเป็นผู้มีจิตศรัทธาอันแรงกล้าและเชื่อมั่นใน ปฏิปทา พระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้เดินทางมาณบริเวณที่ตั้งวัดนี้ และอธิษฐานจิตว่าหากมีวาสนาบารมีจะพัฒนาพื้นที่ดินแห่งนี้ เป็นวัดให้สวยงาม และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ท่านได้พัฒนาวัดจนสวยงามดังที่อธิษฐานจิตไว้ โดยเน้นความสงบร่มรื่น สิ่งปลูกสร้างเน้นโทนสีขาวมุกสะอาดตา และด้วยจิตศรัทธาของญาติโยม ก็ส่งผลให้การพัฒนาวัดแห่งนี้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วมาก การเดินทางมาเที่ยวชมและสัมผัสความสวยงามของวัดนี้อาจมีความยากลำบากสักหน่อย เนื่องจากวัดนี้ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ เราจึงต้องขับรถมาจอดที่ลานจอดของวัด ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ยืนปางห้ามญาติขนาดใหญ่ตั้งเด่นตระหง่านบริเวณท่าเรือ แล้วนั่งเรือข้ามฟากเสียค่าบริการคนละ ยี่สิบบาท เมื่อขึ้นจากเรือเราก็จะพบกับความสงบร่มเย็น มีลมพัดเย็นสบาย มีอาคารสีขาวตัดสีทอง ประดับตกแต่งด้วยกระจก สวยงามโดดเด่น จนมองเห็นความตระการตาจากบนฝั่งได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าสายบุญหรือสายคอนเทนต์ น่าจะมีความสุขที่ได้มาสัมผัสกับความสวยงามอันสงบที่วัดพุทธพรหมยานแห่งนี้ไม่มากก็น้อย วัดนี้จะเปิดให้เข้าชมในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนะคะทุกคน ถ้ามาทำบุญที่วัดนี้ก็มาแต่เช้าๆก็ดีนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนเนาะ ถ้าเกิดมาสายอะอากาศที่นี่จะร้อนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ และตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาไปทำบุญที่วัดไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ